พลาดหน่อย
มนนะฮะ
เปิดตัวแล้ว
ลุงป้าแตนนะฮะ
เปิดตัวแล้ว
ตัว
ยืนยัน
นะคะ
แล้ว
อย่างจิตใจดีนะฮะ
พ่อเปามาแล้วนะคะตอนนี้
แต่อีกนานอยู่นะสองปี
ฮะก็สองปีก็
น่าพอพูดแล้ว
ไม่นาน
หลอกไม่นานแป๊บเดียวพ่อ
ไม่
ตัว
เอ้ย
นาน
ตัวนี่
ฮะ
ว่า
ไม่นานสองปี
แป๊บเดียว
กว่าเขาจะตัวละ
เพอเพอๆช่องบางช่องอาจจะอยู่ไม่ถึงเห็นพ่อเปาขึ้นดำรงตำแหน่งด้วยซ้ำเนี่ยสองปี
วันที่สิบเก้านี่จะไปส่งแล้วบางช่อง
พ่อ
หืม
พ่อว่ะ
ดี
หืม
ช่องยายสมอนจะส่งแล้ว
แต่เราไม่อยากเอาหัวอะไรมาใส่อีก
อ่า
มันหนัก วางไปหนึ่งหัวแล้ว จะมาสวมใส่อีกมันก็หนักแต่
หัวโขนเหรอ
แต่มีคณะทีมงานมาทาบทามแล้ววันที่พ่อกลับไปเมื่อกี้นี้
นานเห็นไหม
ครับผม
โอ้ดีใจด้วยเห็น
อืมมีจริงๆย่า
เพราะว่าถ้าพร้อมก็
ไหม
อืม
ให้ไปเป็นรองนาย
ตกลง
ตกลงกัน
อืม
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวคิดดูก่อนครับ
ครับ
คิดทำไมพ่อทำงานได้เงินไม่ต้องคิด
เออ มันก็
อายุเรายังน้อย
ก็
มันก็
อยู่
ต้องคิดด้วยนะ
มันก็ต้องลำบากอยู่เลยอืมเราต้องพร้อมทุกอย่างนะ
เหรอ เหรอ
อืม
มันลำบากกว่าผู้ใหญ่บ้านอีกใช่ไหม งานมันคนละอย่าง
โหรับผิดชอบเยอะกว่า
อืม
มัน
นะ บอกว่าเลย
งานมันมันออกน้องพื้ออกข้างนอกด้วย
สิบหกหมู่บ้าน อืม
มันออกนอกพื้นที่ด้วยใช่ไหม
สิบหกหมู่บ้านตำบลกกตูม
โอ้
มันไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านเราเด้
เหรอโอ้
ทั่วตำบล
ครับ
ทั่วตำบล
อืม
ไปทุกหมู่บ้าน
กลัวท่านรองจะถูกยิงนะนะเดี๋ยวนี้
นะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
เป็นคอนเทนต์นะครับ นี่เป็นคอนเทนต์นะครับ
คอนเทนต์อะไรแม่เปาแม่บอกหมดแล้วแม่ออฟบอกหมดแล้ว
พูดไปแล้ว
จะมาคอน
ฮะ
เป็นข่าวด
เทนต์อะไรเขาบอีกหมดแล้วนี่ข่าวดีนี่
เขาบอกว่าเป็นข่าว
อ๋อข่าวดี
ขึ้นปกยังข่าวดีพ่อนิ่มเลยนี่
คือข่าวดีที่ได้รับการทาบทามนะครับ
ที่ที่เขายังมองเห็นความดีอยู่เนาะ
นะส่วนในเรื่องของอนาคตก็ว่ากันอีก
ใช่เขาเขาก็เล็งว่าโอ้พ่อนี่ยังมีความ
เพราะว่าพ่อทำดีเนาะ
อย่างน้อยเราก็ดีใจที่
ดีที่แบบเยอะ
ใช่
ความดีของ
เนี่ย
อ่า
อืม
เราที่เคยทำมา
เขายังความดีที่ทำมาน่ะนะแล้วเขาก็ยังมารับทาน
ยังมีคนอยากจะให้ทำต่อ
ตก พ่อเลยตกใจย่าค่อยว่าเขามาขายกาแฟ
ใช่
อืม
เออเขาก็เลยว่าเขาก็เลยมาพูดแม่ไตเติ้ลกับแกแม่พูดพูดหน่อย
อืม
ว่าทับทามแกไว้ก่อนเรื่องนี้น่ะ
อืม
ทับทามเรื่องอย่างโง่ว่ะ
ทำกล้องหน้าให้หน่อยเป็นไปทุกที่แล้ว
มาหลุด เราก็เลยพูดว่า ทับทามว่าให้เป็นรองนายกว่ะโอ้
ครับ
ว่ะตำแหน่งใหญ่กว่าเดิม
อืม
ก็เลยตกใจ
ตำแหน่งใหญ่กว่า
เนาะ
เอาทำกล้อง
เดิม
ใช่ตำแหน่งใหญ่
กล้องกล้องไอ้ให้หน่อย
ต้องหลัง
กว่าเดิมใหญ่กว่าผู้ใหญ่บ้านอีก
กล้องหลัง
ใช
นะ
่
ใช่
นี่แหละความดีของเราแล้วเขาก็มองเห็น
นั่นแหละจะมาขอปูอยู่นะ
อืม
ขอเลยเอ
เออ
ไปเลยไปเลยขอขอให้แต่คนอื่นไม่ได้ขอให้ตัวเองสักที
อคิด อู้
เออ
ขอให้ใคร ขอให้ใครขอ
ขอให้แต่ FC
อ้าว
แล้วต้องมาขอตำแหน่งท่านรองกับท่านองค์ปู่แล้
ตอนนี้จะขอ จะขอตำแหน่ง
ว
เออ
ปู่จาก
ยินดีกับท่านรองด้วย
ก็เหมือน เหมือน
โอ้
นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านสรศรีไง
เออผู้ใหญ่นั่นก็มาขอ
เออแก
เอ
ข้าม
เออแก
ใช่
ข้ามคืนก็ได้เป็นเลยนะ
อ
เดี๋ยวจะเอานางรำที่นี่แหละรำเนาะขอ
เออ
เออผู้ใหญ่บ้าน
พรเออ
ใช่
สรศรีได้เป็นอะไร ขอเป็นรอง
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านไงแกแกตอนเลือกตั้ง
ก่อนเลือกตั้งเออ
เออแต่ว่าพอนิ่ม
ช่วงเรามาน่ะ
ขอพรปู่
ก็ต้องชวนมาทั้งคณะได้
แต่ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านจะ
อ้าว
นะ
ขอเลื่อนขั้นอีกเนาะ
พี่น้องจำได้ไหมอะ
อืม
อ้าว
นายกปัจจุบันนี้อยู่กกตูมนะก็ไปขอองค์ปู่ที่กกอกนะ
ใช่ก็ไปขอองค์ปู่ที่กกอก
อ้าว
เออ
ใช่
จริง
โอ
โอ้จ้ริงนะ
จริงแกไปนั่งขอเห็นอยู่วัน
ไม่ใช่พูดเล่นนะ
เนี่ย
นั้นนะคะย่าหนิงก็เห็น
อ๋อ
มีพยานหลายคนเลยไป
แกไปขอกับ
ใช่แก
ไปขอ
องค์ปู่แล้วแกก็ได้เป็น
ไปขอจริงๆ
อืม
จริง
เพราะว่าแกลง
นั่น
ๆนี่
สมัครหลายครั้งแล้วแกไม่เคยได้เป็นสัก
อันนี้ก็พ่อนิ่มก็อย่า
อืม
ที
ลืมนะ พาคณะมาขอที่นี่ก่อนที่เราจะเลือกตั้ง
นั่นแหละ
อื
อืม
ใช่ ใช่จริง เอาทีมงานของพ่อมามาขอพรนะคะ
ขอแล้วต้องแก้บนด้วยนะ ต้องเอา
อ่ะก็ต้องแก้
แล้วเอาเอาเอา
นางรำ
สิ
ถ้าได้เป็นนะ
ลูกมาลำด้วยนะ ถ้าได้ตำแหน่งต้องอย่าลืมลูกนะ
ถ้า ถ้าไม่รู้เอ้าได้ข่าวว่าลูกจะกลับไปอยู่บ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่ไหนก็มาได้มีรถ
โอเค
โอเคไหมคะ จบไหม
โอ้ยวันนี้มีความสุขที่สุดเนาะ
อือหือไปอยู่ไหนก็มาได้เพราะว่ามีรถ
มันจะคุ้มไหมล่ะ มันจะคุ้มไหมล่ะมาเอง
ให้แต่บอกว่า สมอนมาเร็วด่วนคอยกับขี่บินมาเขาเดี๋ยว
นี่ FC ว่าพ่อเปาขอปู่เลยต้องมาพร้อมทีมคณะด้วย
จริงนะ
ครับ
อืม
ที่เราจะมาขอก็คือตอนที่เรานู่นแหละนะคะ
ใช่ใส่สูทผูกเนคไทมาด้วยนะ
อืมแมนแมนแมนถูกต้อง
เพราะว่ามันมีกี่คนพ่อทีม
ถูกต้องถูกต้อง
ห้า
นี่
ทดลองกระสอง
รองสอง
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาอีกเลขาต่างหาก
ครับ
เลขา
บอก
อื
อืม
ม
และคณะทีมงานสทอีก
ครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
สมาชิกเทศบาลเนี่ย
เยอะ มาเป็นทีม
มันก็ต้องเป็น
อีพ่อไปทำหัวบ้านให้ลูกน้ำเด้อ
ก็คิดดูคลิปหวานๆล่ะเสือ
หัวหัวประตูทางเขา
เรายังไม่รับปากใครนะครับ
เขาเรียกว่าผ้าขาวม้าผูกเอวใช่ไหมมาเนี่ยเอ
อันนี้ เออ
รับให้น้อย
้ย
นโยบายยังไม่รับปาก
เอาแม่เริ่มต้นใหม่ เอามาแล้วพี่มาแล้ว
ทำให้หน่อยค่อยค่อยสิซื้อเล็กมาสักสามสี่เซนแล้ว
เราอยู่ข้างบน
เราก็ได้แต่ฟังแต่ไม่ได้คลิปไม่ได้ถ่าย
ก็ออกออกออกให้หน่อยเชื่อมเชื่อมให้หน่อย
ข่าวดี
ได้แต่ฟัง
เจ้าของคนมาแล้ว
ข่าวดี
ข่าวดี
นี่นะคะ
นี่ท่านรองมาแล้ว
อ่า
แต่รู้ว่า
อืม
อ่าดีใจกับพ่อเปาด้วยอะไรกันไม่รู้หนูก็ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนเอาหิบเอาคนนี่เจ้าของท่าน
เอา
อันนี้ไง
รองมาเองนะเด้ อ้าวอ้าวอ้าวมามา
รู้นะ รู้ข่าวแว่วๆอยู่นะแต่ไม่
นโยบายเบื้องต้นไม่มีการพัฒนา
รอให้เขาเปิดเผย
อ้าว
ตัดน้ำตัดไฟ
เอา
ถนนไม่สู้ไม่เข้าสู่แปลงเกษตรวะ
ทำไมอ่ะทำไม
ประชาชนต้องมาก่อน
อ๋อ
เรามาทีหลังเนี่ย
มามาคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านอันแถลงการเปิด
เอาเอานั่งนั่งนั่งเอาโต๊ะ
บอบอบอ
เอาโต๊ะมาเชิญนั่งก่อน
เอานั่ง เลยเชิญนั่ง
เชิญนั่งค่ะ
เอา เสือ
โต๊ะอยู่ตรงนั้นพอดี
เอา
มันมาแถลง
โต๊ะ
ประชาสัมพันธ์น่ะ
เลยเหรอ
เร็วๆเสือ
ไม่ได้แถลงและพูดเฉยๆ
ทางการ
ก็มีคนมา
อืม
นี่ไง
ถามถามจริง
อ๋อเหรอ
ๆเราก็พูดไปแล้ว
โต๊ะพอดีเลยที่นั่ง
นั่นน่ะพ่อโต๊ะพอดีเลยนั่นน่ะแล้วก็นั่งเลยพ่อ
บอ เอาละซำนี้ละซำนี้ละ
อันนั้นนั้นเปียกเลยพ่อมันเปียก
พอหอมปากหอมคอใช่ไหม
ไม่ได้กับเขาเลย
เออ
โอ้ยกินโกแก่มาด้วย
เดี๋ยวได้ทีมงานเดี๋ยวค่อยมา
เออ
โอ้โห
แต่มาจริงเดี๋ยวเราค่อยเอาอีก
ให้เขา ให้นายกคนก่อเก่าหมดวาระซะก่อน
เดี๋ยวพระอาทิตย์มาสู่คิวอยู่
ถ้าได้อย่าลืมเด้อเดี๋ยวสิมาล่ำน้ำ
อันนั้นไปก่อน
คนยังยังไม่ทันได้เบิดวันลาแต่มาทับถามไว้เฉยๆจันมีลำวงฉลองเลยนะพ่อ
แล้วสมอนจะไป ไปสมัครเป็นอะไร
อืม
เอากองยะเอาไอ้นั่นเด้อรถแห่
ไอ้สวนะ
รถแห่นั่นเด้อ
ยังไม่ทันได้เป็นก็ว่าไว้ก่อนแล้ว
ลำวงก็พอแล้ว
บอบอรถแห่ค่อย ค่อยรู้แล้วว่ารถแห่ใคร เอกชัยมิวสิก
ว้าสีสะเกต
ศรีสะเกษ โอ้โหย
ถ้าสมมติว่าน้ำไปเราไปหาปลาสระปลาน้ำยังไม่แห้งก็แบ่งพูดกันนะ
ก่อนพูดแล้ว ไม่รู้จะได้ไหมปลาก็เนาะงมเข็มในมหาสมุทรนะเนี่ย
ไปหามินน้อยก่อน
ไปไปแยกย้ายทำงาน
เอกชัยมิวสิก
โอ้ยทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววะ
ไม่เห็นก็คุยกัน
เหลือแต่ยายนี่แหละมาทันแล้ว
ไม่ได้คลิปกับเขาเลยยังไม่ได้คลิปเลย
ของยายยังไม่เสร็จ
อืมเดี๋ยวท่านรองเดินตรวจการอย่างเดียวได้เนี่ย
ของยาย
เออ เรียกว่า
ไปไปรดน้ำต้นไม้
ทดลองงานใช่ไหมช่วงนี้จะทดลองงาน เดินตรวจงานในพื้นที่
โอ้ยขำดิ
เอาททดลองดูพ่อพ่อลองดูสิ
โอ้ เจ๊ว่ะ
อืม
ตรวจงาน
เอาคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะฮะ
ว่าใครทำเสร็จแล้วผ่านหรือยังอ่ะ ของยายยังไม่ผ่านนะของยายยังไม่เสร็จ
อ่าดีใจกับพ่อเปาด้วยนี่นะฮะนี่นี่โอ้ยคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย
ไหนดูสิช่องเสือหน่อย ว้าดคนเขามาหลายขนาด
ช่องนี้สามร้อยช่องนี้
อืม
ใครปล่อยข่าวเนี่ย
สองร้อย
เมื่อเช้าเสือคนดูต้องหกเจ็ดร้อยนะเมื่อเช้า
แม่ออฟ
แม่ออฟปล่อยข่าว
นี้ที่ทำ
พ่อเปา
ออกไปแล
ทำ
แม่ออฟ
ศาลพระ
้ว
น่ารักเสมอ
พรหม ว่าที่เมียท่านรองปล่อย
นะครับ ขอบคุณนะคร
ใช่
ข่าวั
บนะยินดีด้วยนะคะพ่อเปาแม่
อ่ะคิดว่าได้สติกเกอร์กำลังจะขอบคุณ
สงสัยเป็นดวงนะมั้งเสือมันอยู่ๆก็เนาะ
ออฟ
นี่แหละทำ
ไม่
ใช่
ดีได้ดี
คิดว่าจะมีใช่
อ่า
มีเยอะแยะ
จริง ๆ มันมันจะเป็นจังหวะของชีวิตคนเรามันจะเป็นแบบนี้แหละอืม
คนโยนมาให้มันจะเป็นจังหวะที่รับเลย
นั่นแหละ
ไม่คิดว่านี่นะ
อีกสองปี
อีกสองปีแล้วก็อยู่กับคุณลุงไปอีก
สองปีก็ทำแป๊บเดียว
อีกสองปีธุรกิจขายตะแตนโตแล้วก็ไม่อันนั้นนะ
นาน
อาจจะปฏิเสธใช่ไหม
เสือ ไม่ใช่เพราะธุรกิจตะกแตนนะธุรกิจขายไผ่อีก
เออ
เนาะแม่พี
นั่น หน่อไม้
ขายกระท่อมไม้ไผ่อีก
เออ
ไม่ใช่จะได้
เออ
โอ้โห
แจกคนฟรีเหรอ
โอ้โห
ได้เป็นท่านรองแล้วก็
เดี๋ยวก็ลืมท่านรองนะ
แจกให้กิน
ไม่ใช่จะทำแจกแล้วบอกแม่
ถ้าเป็นของคนนี้แม่ออฟไม่ต้องห่วงฟรีตลอด
เออ
เขาบอกว่าเสียอันอะไรนะอันดับต้นๆคือไอเดียก็คือเสียเงินเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นี่แหละ
ป้าไปกรุงเทพทำไมคะไปออก รายการคนดัง
อืม
มันตรงนี้แหละมันชอบมากอ่ะรู้หรือเปล่า
อืม
เสียเงินไม่ว่า
เสือ
อืม
อย่าให้เสียหน้าหนูมีหัวข้อแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นหัวข้อนี้ได้ไหม
วันเวลาจัดสรร FC บอกใช่
เออ นี่แหละขึ้นหัวข้อนี้นะพ่อ
ตามสบาย ถูกต้องนะฮะเหมือนที่ FC บอกเนาะนะฮะ
ก็ประมาณนี้นะคะก็ได้ทักทายกับ FC เนาะช่วง
วันเวลาจะ
เดี๋ยวเราไปทำงานต่อนะคะ FC สำหรับคลิป
และที่สำคัญเลยนะ
เล่าสู่กันฟัง
นี้ก็ ฮะ
นะเราก็
สิ่งที่พ่อเปาแม่ออฟทำ
ดูนะคะว่าจะเหมาะหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรอันนี้เราก็
ทำดี
ยายจะไป
มาเล่าให้ FC ฟัง
<coughs> ขาน่องเด้อขาน่องขาน่องย้อนข้างล่าง เอาขาน่องขึ้น
มินขาขา
เอาขาขึ้น
ช่วยพัฒนา
เอาขาขึ้นลูก
เอาขาขึ้น อย่าย้อนลงไปมันสิขูดขานั้น
ของนาคุณลุงด้วย
เอาขาขึ้นลูก
เออเอาขึ้นแล้ว
ไปไปมามาเหมือนเดิม
นี่นะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อนเด้อพี่น้อง
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับนะมีท่านหลายท่านนะเพิ่งเข้ามาไม่ทราบว่าข่าวนี้คืออะไรนะก็คือพ่อเปานะ